ไปดูในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนล่างกันบ้างนะคะ โดยพุทธศาสนิกชนหลายจังหวัดภาคใต้ตอนล่างค่ะ รวมพลังศรัทธาเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ พุทธศาสนิกชนชาวสตูลจะต่างพร้อมใจนุ่งขาวห่มขาว ร่วมพิธีเวียนเทียนเป็นจำนวนมากที่พระอุโบสถวัดชนาทิพย์เฉลิมพระอารามหลวง อำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูล นายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประกอบพิธีเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระครูวิมลธรรมรสเจ้าอาวาสวัดชนาทิพย์เฉลิมพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพระธรรมพระธรรมเทศนาในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามาฆบูชา พร้อมนำพระภิกษุสงฆ์ส่วนราชการประชาชน ประกอบพิธีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถวัดชนาทิพย์เฉลิมจำนวนสามรอบ เพื่อสืบทอดประเพณีทางพุทธศาสนา และถวายเป็นพุทธบูชาแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า